ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถครอบครัวเข้าใหม่มานำเสนออีกคันแล้วค่ะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ วันนี้นะคะขอพาดูรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่จะบอกว่าขับดีนะคะ เป็นรถรุ่นยอดนิยมด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็น Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้รถนะคะ พร้อมใช้งานพร้อมส่งให้ทุกจังหวัด เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ พิเศษเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เพื่อนๆก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะคะ ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดแบบสบายๆกันได้เลยนะคะ น้องเป็นสีเทาเราเรียกกันว่าบอลเงินนั่นแหละ กระจังหน้าเท่ๆ ไฟหน้า projector daylight นะคะ ไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะ น้องคันนี้เขาเป็นตัวเริ่มต้นนะทุกคนนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อเดิม ยางคุณภาพดีๆ Bridgestone ค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวปลายกระจกแบบนี้มาให้ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ กันศาสตร์ For Mu X นะคะ ตรงรุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ และนี่คือรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่จะบอกว่างานดีมาก สวยกริบมากนะคะ เป็นพี่ Mu X นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับพื้นที่ภายในนะคะ ห้องสัมภาระเป็นอย่างไรนะคะสำหรับภายในนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระกว้างๆแบบนี้นะคะ มีเก๊ะใส่ของวางของด้านบนด้านล่างแบบนี้มาให้นะคะ เบาะนะคะพับราบได้นะคะ พับราบได้วางของด้านบนได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่ารถนะคะที่เดิมๆจากโรงงานน็อตเดิม ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมแบบนี้นะคะ เพดานสะอาดสะอ้านช่องแอร์มีให้ทั่วถึงนะคะ มีไฟหน้าเก๋งกลางเก๋งมาให้ครบเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถนะคะ สภาพดีสภาพสวยอีกหนึ่งคันที่ภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะไปเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับพื้นที่ภายในของผู้โดยสารกันบ้างนะคะ เบาะภายในเนาะจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้มาให้ทุกคนค่ะ มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะ อุ้ยดึงยากจังเลย <laughs> มือเดียวนะ ช่วยหน่อยได้ไหมคะ ดึงไม่ได้อะเออแน่นมากทุกคน อ่ะ สุดแล้วนะคะอ่ะพยายามสุดๆ อ่ะโอเคนะคะเหมือนไม่ได้ดึงใช้เลยอ่ะ ที่วางแก้วนะคะ ที่พักแขนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีเก๊ะอ่ะใส่ของตรงนี้นะคะจำไม่ผิดคือต้องแบบดันเข้าไปไหมอ่ะทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยนะคะอ่ะรถนะคะแทบเหมือนไม่ได้ใช้งานด้านหลังนะคะ เหมือนขับขี่กันอยู่แค่ที่นั่งคู่หน้าเท่านั้นเองนะคะไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่นั่งคนขับค่ะนะคะมาดูกัน ได้เบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้มาให้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่า นี่กุญแจนะคะมีให้ทั้งชุดเลยนะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ไมล์วิ่งไปประมาณแสนหกทุกคนคะ ถ้าไม่ติดเรื่องไมล์คุณได้รถในราคาพิเศษเพียง หกสองเก้า เท่านั้นเอง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตรงกลางนะคะก็จะมีจอนะคะแสดงผลแบบแบบเบสิกเลยค่ะ มีช่องเสียบสาย มีช่องเสียบแผ่นซีดีนะคะ มาให้ปรับเสียงฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบไม่ใช่ ยู เอส บี นะทุกคน นี่มันเป็นช่องอะไรนะ ใครใครทราบพิมพ์บอกหน่อยได้ไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้ดูกันได้เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากได้รถสวยๆสักคันรถครอบครัวนะคะ อยากเป็นครอบครัว Isuzu คันนี้เป็น มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ วันนี้นะคะได้ปีใหม่ใหม่ๆเลยนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ โปร่งโล่งสบาย ขับไปไหนก็สะดวกนั่งได้กันหลายท่านนะคะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ก็เพื่อนๆจะผ่อนกันอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะคะ อยากได้คันนี้ต้องทำยังไง ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ